หลังจากการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ก็ยังมีนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวของสมาคม มวยไทย ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีประเด็นที่ต้องพูดถึงกันวันนี้ครับ คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ก็ได้รับฟังการเข้าชี้แจงของเสี่ยโบ๊ทณัฐเดช วชิรรัตนวงศ์โปรโมเตอร์มวยไทยค่ายเพชรยินดี ที่นำอิสรานุ่นเอียดหรือว่ามงกุฎเพชรเพชรพาวฟ้าเข้าร้องเรียนคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย จากกรณีที่นักมวยในสังกัดถูกโกง ในการตัดสินค้านสายตาในการแข่งขันมวยไทยรุ่น 45 กิโลกรัมหญิง รอบชิงชนะเลิศซีเกมส์ 2025 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกร ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยดร.สุวรรณาศิลปอาชา รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ให้การต้อนรับและรับฟังข้อมูลที่ทำการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในรอบชิงชนะเลิศรุ่น 45 กิโลกรัมหญิง ที่อลิสลานุ่นเอียด ถูกตัดสินให้เป็นฝ่ายแพ้คะแนนต่ออิสไลเอลิกาโมโบกาวจากฟิลิปปินส์ทั้งที่รูปเกมการชกตลอด 3 ยกเป็นนักชกสาวไทยที่เหนือกว่า ซึ่งนอกจากคู่ของอลิสลาแล้วยังมีการตัดสินที่ค้านสายตาอีก 2 คู่ คือในคู่ของธงชัยหัวนาคหรือว่าเขี้ยวพลันชัยรุ่น 54 กิโลกรัมชาย และสุภกรสิริรุณหรือว่าอัธชัยเกียงระกีฬาสปอร์ตในรุ่น 57 กิโลกรัมชาย คุณณัฐเดช วชิรรัตนวงศ์ในฐานะโปรโมเตอร์มวยค่ายเพชรยินดีต้นสังกัดของมงกุฎเพชรเพชรพาวฟ้า คาดหวังจะให้มีการเปลี่ยนแปลงระบบโครงสร้างมวยไทยสมัครเล่น เพื่อให้เกิดการพัฒนาต่อวงการมวยไทย ส่วนอริสรานุ่นเอียดหรือว่ามงกุฎเพชรเพชรพาวฟ้ายอมรับผลที่เกิดขึ้น แม้ว่าจะไม่สามารถแก้ไขได้แต่ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในวงการมวยไทย ขณะเดียวกันยืนยันตัดสินใจเลิกชกมวยไทยสมัครเล่น และหันไปเดินหน้าสู่การชกมวยไทยอาชีพเต็มตัว
ในส่วนตัวเองก็ มีหน้าที่ที่ต้องปกป้องนะครับนักมวยในสังกัด เพราะว่า นักมวยในสังกัดของเราโดนกระทำจริงๆนะครับ แล้วก็ยังยืนยันคำเดิมว่า โดนโกง 100%นะครับ มั่นใจว่าการงานครั้งนี้ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมแน่ๆนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผลจะออกมาเป็นอย่างไร อย่างน้อยๆก็ได้มี action จากคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยที่เข้ามาช่วยเหลือเราตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือมันถึงเวลาที่ควรจะต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องของระบบโครงสร้าง ของสมาคมมวยไทยสมัครเล่นได้แล้วนะครับ มันเน่าเฟะมานานแล้วครับ มันถึงเวลาที่เราต้องเริ่มทำอะไรใหม่ ๆ ให้กับสังคมวงการมวยไทยให้มันเจริญก้าวหน้ามากไปกว่านี้นะครับ
ก็สบายใจขึ้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็ผลการแข่งขันหนูมันจบลงแล้วค่ะ แต่ว่าก็แบบ ก็ฝังใจอะค่ะ เพราะว่าหนูก็แบบ หวังเหรียญทองเลยค่ะ แต่ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วก็ ไม่เป็นไรค่ะ หนูก็ยอมรับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีครั้งต่อไปก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้วค่ะ อย่างที่บอกค่ะ หนูไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วค่ะ ก็อยากให้แบบ อย่างเช่นการตัดสินคู่หนูคู่พี่เขี้ยว คู่พี่เพชรสุพรรณอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้แบบ ตัดสินที่แบบให้มันเป็นธรรมอะค่ะ ไม่อยากให้แบบ โดนเอาพูดง่ายๆก็คือไม่อยากโดนโกงอะค่ะ ก็อยากให้เป็นธรรมค่ะ
นอกจากนี้ทางคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า IOC ซึ่งมาร่วมสังเกตการณ์ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศด้วย จึงส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการตัดสินกีฬามวยไทย โดยกระบวนการต่อจากนี้ ฝั่งคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย เตรียมทำหนังสือถึงดร.ศักดิ์ชัยทัพสุวรรณนายกสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย เพื่อเรียกให้เข้าข้อมูลต่อไป
ที่มันมีสาระสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าในวันนั้นเนี่ยนะฮะคือทางคุณธนาชัยประสิทธิ์ ท่านรองประธานเนี่ยก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแล้วก็บอกว่านั่งอยู่กับ ทาง IOC นะครับเป็นตัวแทน IOC ที่มาสังเกตการณ์ นะครับมาดูการแข่งขันแล้วทาง IOC ตัวแทนคนวันนั้นเนี่ยก็พูดกับคุณธนาว่าอ้าวทำไมผลมันเป็นอย่างเงี้ยก็บอกว่าเห็นชัดๆอยู่ว่าทาง คนไทยชนะแล้วทำไมกลายเป็นแพ้เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพออกไปตรงเนี้ยนะครับที่ไปถึง IOC ที่เขาจะต้องไปรายงานต่อเขาก็จะต้องรายงานแบบนี้นะครับว่ามันควรจะออกอย่างนี้แต่มันออกอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็จะต้องเป็นคำถามเพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้มันก็มี Impact ในเชิงลบกับกีฬา มวยไทยของเรานะครับอันนี้ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็จะต้องเชิญทางท่านศักดิ์ชัยทัพสุวรรณนะครับมา หารือกันนะครับซึ่งจะทำในต้นปีหน้าเพราะนี่ก็จะสิ้นปีแล้วนะฮะ ก็จะดำเนินการให้เร็วที่สุดครับผม